กอเอ๋ย
ก็เอ้ย
กอไก่
กอเอ๋ยนะคะ
ก็เอ้ยก็ไก่
ขอไข่
ก็ไข่
ขอไข่อะไรคะ
อยู่
เร็วเร็วเร็ว
ดีๆขอขวดละคะ
ก็ขวดของเดี๋ยวอะไร ขวดของเรา
คอควายล่ะคะ
ขวดของเราเรียกของเรา
คอควายอะไรคะ
ขวดของเรา
คอควายอะไรนะคะ
ขวดของเรา
คอควายเข้านาไม่ได้เข้าเราค่ะเข้านา
ข้างหน้า
เออคอคนอะไรคะ
ข้างหลังข้างหน้า
คอคน
แต่คน
คอคนอะไรคะ
กันขึ้นขัง
เออคอระฆัง
อะไรข้าง อะไรข้างขวา
เก่งมากค่ะงองู
ดู
ใจกล้า
ก้า
อาจารย์
<laughs> เจ้าจานล่ะคะ
เรียนท่านี้
เก่งมากค่ะชอชิง
นี่คือ
ชอชิงอะไรคะ
สีโรงเรียน
เราชิงตีดัง
สีที่จะ
ไม่รู้จักจำ
ชอช้างล่ะ
อะไรไม่มี
เก่งมากค่ะซอโซ่
เดี๋ยวเธอ
ดังๆค่ะ
เดี๋ยวเธอยังขี่
ดังๆค่ะ
เดี๋ยวเธอยังขี่
เออชอกระเชอ
เดี๋ยวเธอขี่
ชอกระเชออะไรคะดังๆ
จะคู่กัน
เก่งมากค่ะยาหญิง
เหลียง
ยาหญิงทำอะไรคะ
เหลียงเธอผ้า
เก่งมากค่ะตาจุลา <laughs> ลาหญิงโสภาตอชดา
ดูแล
ดอชดาอะไรคะ
ดูแลเรื่องหนาว
ตอชดาสวมพันไม่ใช่ดอชดาเงียบเหงาลูกตอประตักอะไรคะ
ฉันจะอยากคนไหน
ทอฐาน
อยากคนไหน
เออตอประตักขุนหารถูกแล้ว
คนไหนไม่ใช่ลูกหัน
เออเก่งมากค่ะ
ลูกหัน
ทอฐานอะไรคะ
อาจารย์ดูข้างหลังใหญ่ข้างหลังข้างหลัง
ทอฐานทำอะไรคะ
อาจารย์เนี่ย
ทอฐานเข้ามา
รอง
เข้ามารองนั่งลงตรงนี้เลยทอฐานเข้ามารอง
เข้าเข้าเข้ามา
นางบนโท
ทอนางมุนโท
หน้าเขียว
เดี๋ยวเธอแผล
นั่งตรงนั้นเลยทอนางมุนโทอะไรคะนั่งดีๆค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทอมุนโทอะไรคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โทมุนโท
เอาเป็นโท
หน้าอะไร
นางเหลือง
หน้าขาว
ขาว
ทอผู้เฒ่าล่ะคะ
ไปดูข้าวน้ำดง
เออนอนเนนล่ะคะ
เล่นมัน
นอนเนนไม่มองค่ะไม่ใช่นอนเนนต้องนิมนต์
เล่นมัน
เออนอนเนนต้องนิมนต์ถูกค่ะ
ตาล้างทุนนะตรงแม่คน
อืม
เอออะไรอีกคะ ทอทหารอะไร ดังๆค่ะ ทหารอะไรนะคะ
ได้หายหวัดทัน
เออทอทง
จะต้อง
ทอทงอะไรคะ
จะต้องมีคุณไม่เอา
ทอทงคนนิยม
เพราะว่าคุณนั้นสมบูรณ์